안녕 안녕 안녕하세요 วันนี้เราจะมาแกะอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่ สิบ ของ Super Junior กัน ชื่อว่า The Renaissance นะคะ comeback คราวนี้ก็คือ comeback ครบรอบ สิบห้า ปีด้วย แล้วก็ครบรอบเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่ สิบ ด้วยของ เอส เจ นะคะ เอ่อตัวซึ่งตัวที่พันซื้อมาเนี่ยเป็น The Renaissance เป็นแบบรวมทั้ง เก้า คนนะคะ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น Square Version อันนี้จะมี เก้า แบบตาม member ทั้ง เก้า คนที่ร่วมโปรโมทในอัลบั้มนี้ แล้วก็มันบังคับให้ซื้อแบบสุ่มเท่านั้นถ้ากดสั่งออนไลน์ ซึ่งสุ่มได้พี่ทงเฮมานะคะ นี่เลย ก็คือจริงๆเมนพี่ฮยอกกับพี่ทงเฮเนี่ยแหละก็ถือว่าโชคดีไป สวยมาก เป็นพื้นผิวแบบด้านๆนะคะ แล้วก็มีโอ้โหวิงวิงตรงนี้ สวยนะ สวยเลยแหละ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นชื่อเก้าคนที่ร่วมโปรโมทอัลบั้มสิบนี้นะคะ พี่ทึกทงเฮชีวอน พี่ชานพี่ซองพี่ยุกแล้วก็พี่ชินโดพี่ฮักแล้วก็พี่คยูนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งตาม unit ที่ขายเวอร์ชันเลย อันบนก็จะเป็น Passionate นะคะ อันที่สองก็จะเป็น Beautiful อันที่สามก็จะเป็น Versatile
โอ้ติดกันอีกแล้ว ติดกันแบบติดกันอย่างนี้เลย
ว้าวชอบอะได้พี่ชีวอนอีกแล้วนะคะ นี่อ่ะจะมีรอยทับการ์ดบางๆ เห็นไหมนะ มีรอยทับการ์ดอยู่
photocard ไอสองแบบเนี้ยรวมกัน สิบสอง แบบ แล้วก็สุ่มจาก สอง แบบจาก สิบสอง แบบได้ การ์ดรวมมาอันนึง แล้วก็การ์ดพี่ชีวอนมาอันนึงครับผม Square version ก็คือรูปข้างในก็จะเป็นรูปตาม member นั้นๆที่เราสุ่มได้ปกมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีสุ่ม photocard ด้วย หนึ่งอันที่ต้องสุ่ม พวก Zodiac Photo อะไรแบบเนี้ยมันก็คือจะเปลี่ยนไปตามปกที่เราได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สุ่มอย่างเดียวที่จะอยู่ในนี้ก็คือเป็น photocard เท่านั้นนะคะ photocard น่าจะอยู่ในนี้ดิ ว้าวว้าพี่ทงเฮน่ารักมาก อุ้ยถ่ายกับถ่ายถ่ายกับคุณแม่อ่ะโอ้ยน่ารักมากเลย ทุกคนน่ารักมาก ถ่ายกับคุณแม่หนึ่งอะตาโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ 어머니가 어머니가 들어가는 포카가 처음인 것 같아. 진짜 이거 대박이다. <laughs> 아, 너무 예뻐. <laughs> 아, 역시 <laughs> 역시 우리 오빠다. 대박인데? 우와, 우와, 미친 거 아니야? <gasps> 와, 와, 너무 예뻐! 우리 쿵쿵 사진 너무 예쁘잖아. 우와, 진짜 예쁘게 나왔어. 대박. 미친 거 아니야?